อ่ะโอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผม เอ็ม วี วัน เนาะก็อยู่กับผมกันที่เกม LINE rangers กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดตู้กาชาโคลาโบกันต่อเลยดีกว่านะอยู่กันที่ ไอ ดี ที่สองเลยคลิปวิดีโอนี้นะครับผมซึ่งก็จะเปิดด้วย Ruby แน่นอนนะส่วนคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับก็เป็นคลิปของ ไอ ดี หลักนะได้ตัวอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่แล้วได้เลยนะครับผมนะไปลุ้นพร้อมผมได้เลยนะเพื่อนๆโอเคส่วนในคลิปนี้มาลุ้นอีกครั้งหนึ่งพร้อมผมกันเลยดีกว่าโอเคไปสามร้อย ruby แรกจะได้เลยหรือเปล่าสำหรับตัวของโยแล้วก็เรนนะฮะเป็นอ่าตัวโหดนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเป็นจับคู่ตัวโหดเนาะโอเคยังไม่ได้นะมูลตุริยังมาโอเคไม่ได้นะครับผม <laughs> อ่าแย่แย่แย่โอเคเราเปิด ruby ต่อดีกว่านะเราจะเปิด ruby อย่างเดียวนะเพราะว่าตัวกาชาเราได้ทำการไปเปิดหมดแล้วนะอ่าทุก ไอ ดี เลยนะครับผมสำหรับตัวกาชาเนาะได้ไม่ได้อะไรไงก็อ่าย้อนกลับไปดูอีกได้นะครับผมอ่า <laughs> ขายของเก่ง <laughs> นะโอเคมาครับผมเปิดไปครับผมมันต้องได้แหละเออ ruby ออกจะเยอะแท้ๆฮึบอลิสขาล็อกนะฮะก็เกลือไปนะครับผมฮิเมะเกลือไป <laughs> โอ้โหลีอาโอเคดาวินชีอ่ะก็ถือว่าอ่ะเอาไว้ตีบวกเป็นร่างอัลต้านะครับผมเอาไว้ยัดใส่เนาะเพราะว่าร่างเดิมร่างต้นเนี่ยเรามีอยู่แล้วเนาะโอเคเปิดไปอีกนะฮะเราจะเปิดด้วย ruby แบบยาวๆแบบต่อไปแบบรวดเร็วทันใจเลยนะฮะ <laughs> หรือเปล่าเนี่ยโอเคไปขอไม่เกลือขอไม่เกลือนะฮะเพื่อนๆลุ้นพร้อมผมหน่อยโอเคปึ๊บลุ้นไปพร้อมๆผมเลยปั๊บได้ไหมเนี่ยไม่ได้นะฮะ <laughs> โอเคโอ้เกลือไปนะอันนี้ผมเปิดตอนตู้มันมาใหม่ๆนะอ่าตอนสี่ทุ่มนะครับผมแต่ว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะลงช้าหน่อยนะเออ <laughs> นะครับผมก็ต้องได้ตัดต่อต้องต้องได้ทำนั่นทำนี่ทำโน่นด้วยนะครับผมนะบวกกับทำงานด้วยนะครับผมคลิปก็เลยอาจจะแบบว่าลงดึก <laughs> ใช้เน็ตตนเองอัปโหลดคลิปด้วยนะฮะ <laughs> ก็โอ้โหเป็นชั่วโมงอ่ะ <laughs> ถึงจะเสร็จให้ตายแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็จะพยายามทำให้มันทันแล้วกันนะที่จริงผมอัดไว้หลาย ไอ ดี อยู่แล้วล่ะนะครับผมอืมมันก็ต้องแบบว่าตามคิวเนาะนะครับผมแต่ละ ไอ ดี นะครับ <laughs> เออก็จะได้เห็นช้าหน่อยนะครับผมคลิปเปิดกาชาเนาะส่วนคลิปรีวิวก็เดี๋ยวก็จะพยายามลงอ่าให้เร็วได้ที่สุดแล้วกันให้เร็วแบบที่สุดนะครับผมถ้าได้ตัวไหนมาเนาะโอเคซึ่งก็โอเคได้อ่าตัวของอะไรนะโฮโลโฮโลใช่ไหมเออ ไอ ดี หลักใช่อ่าเราเปิดได้ตอนนั้น ก็เดี๋ยวจะรีวิวดูนะครับผมนะเอาไว้คลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับโอเคซึ่งเปิดมาตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับผม อืมยังไงดีขอพักผ่อนแล้วกันพักมาหน้านี้แล้วกัน อุ่นๆนิดนึงนะสำหรับหัวตอนนี้ของผม นะเอออ่ะโอเคไม่เป็นไรถึงจะอุ่นแต่ก็ สู้ต่อไปนะครับผม <laughs> ยังมีเพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งนะที่คอมเมนต์มาบอกนะว่า <laughs> เกลือนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรมันยังพอมีเวลาอยู่นะครับสำหรับโคโลโบเดือนนี้นะก็ยังพอมีเวลาก็คือจะอ่าจบลีกแต่ละอาทิตย์ได้นะครับผมแล้วก็ตัวกระชากมันก็มีแจกให้อยู่นะครับอ่าทั้งโคโลโบเอ้ยไม่ใช่ทั้งกิจกรรมแชร์รวมกิจกรรมแชร์เดี่ยว กิจกรรมอะไรเนี่ยวันที่สิบสองเนี่ยอ่ามันก็จะมีแจกให้อีกนะครับผมนะก็รอลุ้นตัวกระชากรับฟรีได้เลยนะครับผมอ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ตัวของโยแล้วก็เรนนะครับผมตู้แบบ อ่าเป็นตัวที่ จับคู่ตัวโหดนะครับผมสองตัวนี้ตัวโหดเนาะถ้ายังไม่ได้ก็เราเปิดได้เลยนะครับผมตู้เพิ่มโอกาสมันก็คิดว่าน่าจะมาอีกรอบหนึ่งอยู่นะถ้ารอบนี้มันหมดนะครับ นะ โอเคนะครับ ช่วงมันหมดเอ้ช่วงมันมาผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วง stage วิ่งแหละเออเพราะว่าปกติมันก็ชอบมาเวลานี้เนาะ <laughs> จบ stage วิ่งเสร็จก็มาเปิดปั๊บอะไรแบบนี้นะครับผมนะแล้วส่วนใหญ่บางคนเนี่ยส่วนใหญ่เนาะมันก็น่าจะได้หมดเนาะโอเคเราเปิดเลยดีกว่ารอบนี้ได้เลยไหมโยอ้าวเฮ้ยโยมาจริงด้วยอ่ะเฮ้ย <laughs> ตาฝาดเปล่า อ่า ไม่ได้ตาฝาดนะครับผมนะโอเคก็ อ่ะขอแคปไว้สักหน่อยก็แล้วกันนะครับผม <laughs> อ่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเราเปิดได้นะครับผม ไอ ดี ที่สองนะก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับผมเพราะว่าก็อยากจะได้อ่าธาตุอื่นนอกจากธาตุน้ำอยู่นะเออเพราะว่า ไอ ดี หลักเอ้ยไม่ใช่เพราะว่า ไอ ดี สองของผมเนี่ยก็คือ ไอ ดี นี้นี่แหละคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ มันมีธาตุน้ำเยอะมากนะครับผมทั้งอะไรนะโทวะแล้วก็อาดามเอ้ยไม่ใช่ ทั้งโทวะแล้วก็ตัวของ อะไรนะกอบลินสเลเยอร์เออแล้วก็ตัวอะไรอีกอ่ะ อ่าจำไม่ได้ ช่างมันแล้วกัน <laughs> แต่ที่แน่มีสามตัวขึ้นไปเออนะครับผม นะคือมันเยอะมากนะครับผมเออลูเดียสใช่ผมมี <laughs> เออเพราะฉะนั้นได้ธาตุไฟมาก็ถือว่าดีนะครับผมโอเคแน่นอนนะ step สายฟรีนะครับเปิดอ่า ranger ได้นะครับผม ruby ที่เหลือก็ต้องเปิดเกียร์นะโอเคเรามาดูเกียร์สักหน่อยก็แล้วกันนะครับก็หูฟังของโยนะก็มีอัตราการใช้ skill แล้วก็หลบหลีก skill อ่า แล้วก็ลดแร่นะครับผมเป็นอ่าธาตุไฟนะครับ ก็ถือว่าเป็นค่าพื้นฐานที่ดีนะครับผมของเจ็ดดาวของเกียร์โคโลโบเนาะส่วนอันถัดไปนะอะไรเนี่ย อ่าหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ อะไรไม่รู้นะครับผมเป็นสร้อยคอเนาะใช่ปะ ก็มีอ่าหลบหลีก skill เนาะครับผมอ่าอัตราการหลบหลีก skill แล้วก็มีต้าน skill แล้วก็มีลดแร่ของธาตุน้ำนะครับผมธาตุน้ำเหรออืมก็เป็นค่าพื้นฐานที่ดีเอามาใช้ตัวของเรนก็ได้นะเออหรือตัวอื่นก็ได้นะส่วนอันถัดไปก็เป็นผ้าคาดเอวนะครับผมก็จะมีอ่าหลบหลีก skill ต้าน skill แล้วก็ อ่าอะไรเนี่ยเวลารอทักษะนะครับผมอ่าก็ก็ถือว่าดีนะนะครับผมนี่อ่าเป็นธาตุไม้นะครับผม อ่ะถ้าได้ไอเนี้ยก็ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันก็จะได้อ่าหา option เป็นรถแร่นะเออมันไม่มีรถแร่นะครับผมน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะแต่ก็อ่ะไม่เป็นไรถ้าได้มาก็ถือว่าดีนะครับผมเอามาแบบใช้ ranger ให้มันแบบว่าโหดขึ้นได้นะครับผมโอเคมาเราเปิดได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมเพราะว่าเรามีแค่สามร้อย ruby นะเออมา เปิดไปนะครับ ที่จริงเปิดอีกรอบนึงก็ได้นะเพราะว่ามันจะได้ ถึงการันตีนะครับผมสำหรับตัว ranger นะแต่ว่าอยากเปิดเกียร์นะเอออยากได้เกียร์เพิ่มนะครับผม ได้อันไหนอันนึงมาก็ถือว่าดีนะโอ้โหเจ็ดดาวบ้าง <laughs> เร็วๆเรียวนาดก็ดีนะครับผมขอมาหน่อย ฮึบโอ้โหโล่แห่งการปกป้องมาทำไมโอ้โหไม้กวาดเอามาทำไมโอ้ เกลือโอ้เรียบร้อยนะ เสียดายเสียดายเปิดไม่ได้นะครับผมอ่ะโอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเนาะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะสรุปเลยแล้วกันนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ว่าได้อะไรมาบ้างนะครับผมสำหรับเปิดกาชาในครั้งนี้นะครับผมอ่ะแน่นอนเนาะครั้งนี้ก็คือเปิด ไอ ดี สองเปิดไปอ่ะ สองพัน กว่า ruby ใช่ปะนะครับผมนั่นแหละก็ได้มาตัวของโยหนึ่งตัวเนาะโอเคก็ถือว่าอุ่นใจละก็ถือว่าดีนะครับผมนะเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่ากำลังต้องการพอดีนะครับผมสายพลังธาตุไฟนะครับก็โอเคนะก็จะคงจะได้ปั้นแม็กแล้วก็ใช้ให้ดูกันแน่นอนนะคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปรีวิวตัวของโยแล้วกันนะครับผม อ่านะแต่ก็ไม่รู้นะว่าจะเป็น <laughs> ครั้งไหนคลิปวิดีโอไหนนะโอเคนะครับผมอ่ะโอเคนะได้มานี้ก็โอเคแล้ว หลายโอเคแล้ว <laughs> ดีใจนะครับผมนะดีใจที่เปิดได้อ่ะหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะก็อาจต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าซาโยนาระครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เปิดกาชาก็ขอให้เปิดได้นะสำหรับโคโลโบเรื่องนี้บ๊ายบายแล้วเจอกัน จุ๊บๆ